ผังของมันก็จะเป็นลักษณะของป้อมสองฝั่งกลางแม่น้ำก็จะมีโซ่ขึงระหว่างป้อม
โซ่นี่ขึงไว้ทำไมฮะ
โรงงานที่ทำเกี่ยวกับงานมุกอยู่บริเวณนี้จริงๆ
สรุปตรงนี้เป็นป้อมเป็นวัง เรียกเป็นโรงงานอีกเหมือนกับเป็นฉากกั้นในวัง
ใช่ก็เป็นฉากกั้นอันหนึ่งซึ่ง
ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ
ไม่ได้ใหญ่ครับตีราคาว่าจะต้องใช้คน40คนใช้มุกเกือบหมื่นตัวใช้เวลา3ปี
คือจะสร้างฉากแค่นี้ต้องใช้เวลาตั้ง3ปี
ใช่
สวัสดีครับพบกับต้นคูณใน Koon O'Clock อีกแล้วนะครับและ EP นี้ครับเราก็ยังคงอยู่ที่2ฟากฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงบริเวณใกล้กันกับวัดโพวัดพระแก้วนะครับเรามีเรือโป๊ยเซียนนะครับให้บริการเป็นเรือข้ามฟากเนี่ยอยู่หลายจุดเลยและตอนนี้ครับผมอยู่ที่หน้ามิวเซียมสยามนะครับซึ่งเคยเป็นอาคารเก่าของกระทรวงพาณิชย์นะครับมีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นสวยงามมากอยู่ด้านหลังผมและข้างหน้าผมครับก็คือสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่า mrt สายสีน้ำเงินสถานีสนามไชยวันนี้เราจะไม่ได้เข้ามิวเซียมสยามนะครับแต่ผมจะพาทุกคนลงไปที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสนามไชยเป็นสถานีที่มีมิวเซียมหรือว่าพิพิธภัณฑ์อยู่ใต้ดินด้วยน่าสนใจขนาดไหนตามผมมาเลยครับ ที่อยากมามิวเซียมใต้ดินเพราะว่าปีที่แล้วไปเอเธนส์ครับที่กรีซแล้วก็เห็นสถานีรถไฟฟ้าของเขาแบบสถานีที่อยู่กลางเมืองแบบสถานีอะโครโพลิสสถานีซินแดกมาอะไรเงี้ยเขาจะมีโบราณวัตถุจัดแสดงอยู่ที่ใต้ดินแล้วรู้สึกว่าคนชอบมากแต่ว่าสิ่งที่หลายคนไม่รู้คือเมืองไทยเราเนี่ยก็มีมิวเซียมแบบนี้เหมือนกันเลยอยากพาทุกคนมาดูครับ คือผมว่าใครมาสถานีสนามไชยอ่ะมากี่ครั้งก็จะรู้สึกว่าสถานีนี้มันสวยพิเศษเพราะว่าเขาออกแบบสถาปัตยกรรมให้กลมกลืนกับพื้นที่ของเมืองเก่ามากๆนะครับคือมาถึงรู้เลยว่าคือใจกลางของกรุงรัตนโกสินทร์ครับผมเสาทุกต้นเพดานโคมไฟความกลมกลืนของสถาปัตยกรรมศิลปะทุกอย่างพิเศษมากๆสถานีสนามไชยนะผมมากี่ทีเนี่ยผมก็ชอบถ้าเกิดว่าเราเดินทางมาเกาะรัตนโกสินทร์โดยรถไฟฟ้าเนี่ยสถานีสนามไชยเหมือนจะต้อนรับเราเข้าสู่เขตของเมืองเก่าแท้ๆเลยครับ และวันนี้ครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับเพราะว่าวันนี้ผมอยู่กับพี่การครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาองค์ความรู้พิพิธภัณฑ์ของมิวเซียมสยามนะครับสวัสดีครับพี่การนะครับหลายคนจะไม่รู้ว่าเรามีพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในสายรถไฟฟ้าใต้ดินด้วย
สวัสดีครับ พิพิธภัณฑ์นี้มันเกิดขึ้นจากการที่เราเริ่มจัดตั้งมิวเซียมสยาม
ครับผม
ช่วงนั้นก็มีรฟม.ก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยครับมีโครงการที่จะก่อสร้างทางขึ้นลง
ครับผม
ในบริเวณพื้นที่มิวเซียมสยามก็เลยมีข้อตกลงว่าจัดตั้งมิวเซียมให้ความรู้เกี่ยวกับพื้นที่ที่รถไฟฟ้าขึ้นและเป็นที่ตั้งของมิวเซียมสยามด้วย ก่อนที่จะขุด รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยมันมีการขุดก่อนที่จะตั้งมิวเซียมสยามครั้งหนึ่งก่อนประมาณ
ครับผม
2549 เจอ หลักฐานทางโบราณคดี
ครับ
อย่างเช่นหลักฐานทางโบราณคดีสมัยอยุธยา ซึ่งเป็นฐานของอาคาร ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นป้อมวิชัยเยนนะครับ
อื
แล้วก็สมัยต่อมาก็มีการขุดพบ
ม
ฐานของอาคาร ซึ่งน่าจะเป็นท้องพระโรงและก็ที่อยู่อาศัยของวังท้ายวัดพระเชตุพน
อ๋อเจอฐานป้อม
ครับ
เจอฐานวัง
อันนี้ก็จะเป็นจุดที่พูดถึงเมื่อสักครู่ว่าเราทำการขุดค้นทางโบราณคดีนะครับอันนี้คือตัวมิวเซียมสยามหรือก่อนหน้านั้นคือกระทรวงพาณิชย์ตอนที่เราขุดทางโบราณคดีเนาะแล้วก็มาขุดอีกทีก็ตอนรถไฟฟ้าใต้ดิน
ครับ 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 ครับ
บริเวณที่เรายืนอยู่ถ้าเกิดไล่ลงมาประมาณ10กว่าเมตร ก็คือบริเวณนี้แล้วก็เป็นชั้นที่เขาขายตั๋วใช่ไหมฮะแล้วก็ถัดลงไปก็จะเป็นชานชาลาพื้นที่แค่ตรงนี้ครับมันก็เป็นพื้นที่ที่เขาเรียกอะไรวัฒนธรรมของมนุษย์อาศัยอยู่เกินไปแล้ว
ครับ อ๋อเจอร่องรอยแล้วตรงพื้นที่ตรง
เราเจอตั้งแต่ตรงนี้ละ
อ่า
เจอบริเวณพื้นผิวนี่แหละฮะ
อ๋อโอเค
เมื่อกี้พูดถึงป้อมใช่ไหมฮะป้อมวิชัยเยหรือป้อมเมืองบางกอกทั้งสองฝั่งก็คือฝั่งธนบุรีแล้วก็ฝั่งพระนคร
ครับผม
เราเรียกว่าป้อมรูปดาวเนาะเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ในยุคนั้นราวๆศตวรรษที่
อืม
16 ฝรั่งเศสเขาพัฒนาป้อมรูปดาวนี้ขึ้นมา แล้วก็นำรูปแบบนั้นมาสร้างที่บริเวณนี้ เราเลยเรียกว่าป้อมวิชัยเยนเป็นเกียรติให้กับผู้นำในการที่จะ
ครับ
สร้างป้อมอันนี้ผู้ควบคุมการสร้างแล้วกันเนาะพูดง่ายๆ
อ๋อ ก็คือเจ้าพระยาวิชัยเยนคอนสแตนตินฟอลคอนนั่นแหละ
ใช่ผังของมันก็จะเป็นลักษณะของป้อมสองฝั่งกลางแม่น้ำก็จะมีโซ่ขึงระหว่างป้อม
โซ่นี่ขึงไว้ทำไมฮะ
กันเรือที่จะเข้าไป
อืม
เพราะว่าเรือทั้งหมดที่จะเข้าไปกรุงศรีอยุธยาเนี่ยต้องมาจอดพักแล้วก็ติดต่อตม.พูดคล้ายๆตม.
อ๋อ ครับ พูดง่ายๆไม่ให้วิ่งฝ่าด่านไป
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น period ที่1ของพื้นที่สถานีสนามชัยหรือว่ามิวเซียมสยามตรงนี้คือป้อม
ป้อมครับ
นะครับ period ที่2ตรงนี้เปลี่ยนพื้นที่เป็นอะไรครับ
เป็นที่อยู่อาศัยของเจ้านายในราชก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งของการใช้พื้นที่เนาะเมื่อกี้เป็นป้อมปราการถัดมาก็จะเป็นที่อยู่อาศัยแต่เป็นที่อยู่อาศัยของชั้นเจ้านาย
ครับ ครับ ครับผม
วังท้ายวัดพระเชตุพนท่านสร้างให้โอรสของท่านก็คือรัชกาลที่3ประทับอยู่ และรับใช้ราชสำนักด้วยเพราะว่าเจ้านายที่มาอยู่บริเวณวังท้ายวัดพระเชตุพนเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นช่างเรียกง่ายๆก็คือช่างสิบหมู่ในสมัยปัจจุบัน
อืม ครับ ครับอืม
นะฮะ ก็คือสนองงานในวังวัดต่างๆที่ท่าน มีดำริที่จะสร้างณตอนนั้น
ทีนี้เราเห็น ต้องเรียกว่าเป็นเครื่องถ้วยอยู่ในภาชนะ3ชิ้นนี้อันนี้คือส่วนที่เราเจอแล้วเป็นส่วนหนึ่งของวังไหมครับ
ใช่ครับก็มีจำนวนเยอะมากไอ้พวกเศษเครื่องถ้วยอะไรพวกนี้เยอะจริงๆ
ครับผม อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเราเจอมันมีเอาพูดง่ายๆโรงงานนะโรงงานที่ทำเกี่ยวกับงานมุกอยู่บริเวณนี้จริงๆเพราะว่าเราเจอเขาเรียกอะไรแกนมุกเนาะ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
แกนหอย
ครับ
ที่เอามาทำมุกอะครับ
สรุปตรงนี้เป็นป้อมเป็นวังเรียกเป็นโรงงานอีก
คล้ายๆว่าเป็นโรงงาน
อ๋อ สมัยรัชกาลที่ 5 พื้นที่แถบนี้ก็พบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในสมัยรัชกาลที่
ครับ
6 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับรัชกาลที่ 6 ท่านพระราชทานที่ตรงนี้ให้มีการสร้างอาคารสำนักงานเป็นอันดับแรกก็คือศาลาแยกธาตุศาลาแยกธาตุ
แปลว่าอะไรฮะศาลาแยกธาตุ
ก็คือกรมวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน
อ๋อ
เป็นการทำงานทางด้านวิทยาศาสตร์พิสูจน์ธาตุต่างๆนู่นนี่นั่น
เป็นแลบ
ใช่หรือถอนตอนที่เรามาทำมิวเซียมสยาม
อ๋อเอ๊ะอาคารนั้นอยู่ที่ด้านหลัง
อยู่ด้านหลัง ถ้าจะดูตามผังนี้ก็คือตัวเป็นตัว
ครับผม
L เนี่ยครับก็คือศาลาแยกธาตุ
อ๋อก็คือตรงตัว L ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้
ใช่ ใช่
ซึ่งปัจจุบันคือสนามหญ้าที่อยู่ด้านหลังมิวเซียมสยาม
ใช่ใช่ใช่ต่อเนื่องมาประมาณ 80 ปีมิวเซียมสยามก็ได้รับมอบพื้นที่ตรงนี้มาทำเป็นพิพิธภัณฑ์
ครับผม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการใช้พื้นที่เนี่ยซ้อนทับกันหลายยุคหลายสมัยมากเชื่อว่าไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของการใช้พื้นที่แถบนี้ก่อนจะเป็นมิวเซียมสยามเนี่ยก็คือช่วงเวลาของการเป็นกลุ่มวังท้ายวัด
ใช่
เราทราบไหมครับพี่การว่าวังสมัยนั้นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
โชคดีที่เราเจอฐานของอาคารนั้นเราเรียกว่าฐานรากของอาคารนำมาสู่การสันนิษฐานเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมนำมาทำเป็นโมเดล
ครับ อ๋อ
ของท้องพระโรงวังท้ายวัดพระเชตุพน
อ๋อคืออันนี้เลย
วังที่หนึ่งใช่ครับมันเกิดจากฐานรากของอาคารที่เราขุดนำไปเปรียบเทียบกับรูปแบบสถาปัตยกรรมในสมัยรัชกาลที่3
ครับหน้าตาประมาณนี้
ใช่
แล้วส่วนสีขาวที่อยู่ด้านหลังอันนี้คือเรา
เป็นส่วนสันนิษฐานซึ่งหลักฐานน้อยมากที่ขุดค้นเจอเนื่องจากว่ามันมีการสร้างอาคารในสมัยที่เป็นกระทรวงพาณิชย์นำมาสู่การสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอาคารปูนสันนิษฐานมาจาก
ครับ อ๋อ
วังท่าพระ
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนอนข้างหลัง
ใช่
ประชุมข้างหน้า
ใช่ใช่
ก็คือส่วนที่เป็นท้องพระโรงสีแดงที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือพื้นที่ที่อยู่ด้านหน้าที่เป็นลานสนามหญ้าข้างหน้า
ครับ ใช่
มิวเซียมสยามทุกวันนี้ตามโครงสร้างที่เราเห็นอยู่ในภาพนี้เลย
ใช่ ใช่ครับ
ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้คือเราจำลองจากที่เราขุดค้นเจอข้างบนลงมาครับผม
ใช่ครับก็คือเป็นตำแหน่งของฐานของอาคารท้องพระโรงนะครับทำจำลองให้ดูว่าไอ้สิ่งที่เราบอกว่าท้องพระโรง3ห้อง5ห้องเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
ไอ้ความเป็นห้องของอาคารเนี่ยก็คือวัดจากช่วงเสานั่นแหละ
อ๋อไม่ได้แปลว่ากั้นห้องมีประตูกำแพง
ใช่ไม่ได้กั้นห้องครับ
หน้าตาประมาณนี้แหละ
วังหรือว่าที่อยู่ของเจ้านายในสมัยนั้นไม่ได้ใหญ่โตตามจินตนาการของเราใช่ก็คือการแสดงให้เห็นว่าท้องพระโรงสถานที่ว่าราชการของเจ้านายนั้นมันก็มีขนาดเท่านี้แหละไม่ได้ใหญ่โตมากมายก็คือเป็นสถานที่ประกอบ
ครับ ครับผม ครับผม
กิจกรรมงานต่างๆของเจ้านาย
ครับผมนี่มีคนโยนเหรียญลงไปเยอะมากนะเนี่ยผมเพิ่งสังเกตไม่รู้มาขออะไรคนต่างชาติเนี่ยก็ไม่น้อยเพราะว่าสังเกตดูน่าจะมีเหรียญจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยครับก็ MRT นะครับคนที่มาแลกเหรียญขึ้นรถไฟฟ้านะฮะก็เขาก็เอาเหรียญจากตรงนี้ไปให้คุณแลกที่สถานีสนามชัย
<laughs>
เมื่อกี้เราคุยกันมาตลอดเลยครับพี่การว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของวังซึ่งมันมีวังอยู่5วังประกอบอยู่ด้วยกันแต่ละวังเนี่ยมีเจ้านายแต่ละราชสกุลประทับอยู่แน่ๆแล้วท่านประทับเป็นราชสกุลเดิมกับทายาทของท่านมาตลอดเลยไหมครับหรือว่ามันมีการสับเปลี่ยนย้ายยังไงบ้าง
ก็มีการสับเปลี่ยนเนาะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่กรรมสิทธิ์ว่าเป็นบ้านของใครเหรอเป็นเหมือนบ้านหลวง
วังใช่ครับสร้างเป็นสำนักงาน
ถ้าเข้าใจง่ายๆเหมือนเราเข้าไปสถานที่ราชการทุกวันนี้แล้วมีบ้านพักประจำตำแหน่ง
ใช่ใช่ใช่
คนที่ทำงานอยู่ในพื้นที่นั้นพอหมดหน้าที่แล้วก็มีการสับเปลี่ยนเคลื่อนย้ายได้
อืม ใช่
วังท้ายวัดเนี่ยเป็นแบบนั้นเลย
ใช่เปรียบเทียบอย่างนั้นก็เข้าใจง่ายดีแท้จริงแล้ววังเนี่ยไม่ได้เป็นสิทธิ์ขาดทั้งหมดของพระโอรสหรือว่าเจ้านายที่ได้รับพระราชทาน
ครับผม ครับผม
เป็นแค่บางวังเท่านั้นที่เป็นสิทธิ์ขาด
ครับ ครับมีเจ้านายพระองค์ไหนไหมครับที่เราอาจจะยังคุ้นๆชื่อหรือว่าคุ้นๆผลงานของท่านที่ท่านได้สร้างเอาไว้แล้วเราก็ยังจดจำได้ถึงทุกวันนี้
ถ้ายกตัวอย่างอย่างเจ้านายที่ทำเกี่ยวกับช่างมุก
ครับผม
เมื่อสักครู่ที่พูดถึงกรมหมื่นทิวากรวงศ์ประวัติ
ครับ
ก็ยังมีราชสกุลที่สืบทอดมา
ครับผม
หรือราชสกุลสุขสวัสดิ์
ครับผม
ซึ่งยังได้รับการติดต่อจากทายาทที่จะมาดูพื้นที่มาขอใช้พื้นที่อะไรนี้ก็ยังมีอยู่อีกพระองค์หนึ่งที่สำคัญก็คือพระองค์เจ้าลดาวัลย์ท่านอยู่วังที่4เนาะ
อ๋อ วังที่สี่
วังที่4 ด้านนี้
อันนี้พระองค์เจ้าลัดดาวันกรมหมื่นภูมินทรภักดี
ใช่ก็เป็นเจ้านายที่ดูแลเรื่องการก่อสร้างวัดโพอย่างที่เล่าเมื่อตอนต้น
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นตัวหอยมุกเนาะ
ครับผม
ที่เราเอามาทำงานที่เกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมหอยโข่งทะเล
ครับผมซึ่งก็อยู่ตรงบริเวณวังหมายเลข
นะครับ หมายเลข 1ใช่ก็ที่บอกว่าเป็นโรงงาน
1 อ๋อที่เมื่อกี้เป็นโรงงาน
คล้ายๆอย่างนั้น
ก็คือเหมือนกับท่านก็ วังเนี่ยมันไม่ได้กั้นเป็นสัดส่วนชัดเจนใช่ไหมครับว่าตรงนี้มันเป็นที่ของวังไหนมันเหมือนกับเป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะมีพื้นที่ใช้สอยร่วมกันได้อยู่ประมาณหนึ่ง
คิดว่าไม่มีรั้วหรือกำแพงกั้นเป็นที่แน่นอนนะครับเพราะจากการขุดค้นอีกอย่างหนึ่งก็คือมันอาจจะถูกทำลายไปตอนที่มีการก่อสร้างเยอะๆใช่
ครับ กระทรวงพาณิชย์
อาจจะไม่เจอไม่เหลือหลักฐานตรงนั้นไว้
แปลว่าตัว โรงงานที่ทำเครื่องมุกเนี่ยคือคำว่าโรงงานเนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงเป็นอุตสาหกรรมขนาดย่อม
น่าจะเป็น
ไม่ได้ใหญ่มาก
อย่างนั้นนะครับ
ครับเห็นเขาบอกว่ามีเจ้ากรมมุกเนี่ยสมัยก่อนถึงกับต้องเป็นกรมเลยเหรอฮะ
ใช่ถือว่าเป็นงานสำคัญในสมัยนั้นเลยสมัยรัชกาลที่3เองท่านมีงานก่อสร้างวัด
ครับ
วังอะไรเยอะใช่ไหมฮะ
ครับผมอย่างภาพนี้เป็นผลงานของกรมหมื่นทิวากรวงศ์ประวัติ
ใช่ครับ
ครับซึ่งเรายังไปเห็นได้ไหมครับที่วัดราชบพิตร
ใช่ครับยังมีอยู่
ก็ใครอยากจะเห็นผลงานจริงๆของกรมหมื่นทิวากรวงศ์ประวัติก็ไปชมกันได้ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามใกล้ๆนี้เอง
ใช่ครับอันนี้เราก็ไปถ่ายรูปมาแล้วก็มาปริ้นลงบนโลหะ
นะครับ ครับ ครับผม ทุกวันนี้เนี่ยงานมุกมันน้อยลงมากๆเลยเนาะพี่การ
ใช่ครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเรื่องของงานช่างฝีมืออันนี้มันต้องใช้คนที่เชี่ยวชาญชำนาญแล้วก็
ครับครับ
การสืบทอดงานประเภทนี้ค่อนข้างที่จะน้อยลงถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีโรงเรียนสอนเกี่ยวกับงานช่างมุกอยู่ก็
ครับ
ในโรงเรียนกาญจนาภิเษกใช่ไหมครับก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็อาจจะลดน้อยลงแต่ก็ยังมีการทำกันอยู่นะครับเห็นบันทึกหนึ่งที่พูดถึง
ครับผม อืม
เกี่ยวกับความยากลำบากแล้วความที่จะต้องใช้คนและก็จำนวนเงินค่อนข้างมากก็คือบันทึกรัชกาลที่ 5 ท่านพูดถึงการให้สร้างพระฉากอันหนึ่งซึ่งไม่ได้มีขนาดกว้างใหญ่ไพศาลอะไรพูดเป็นศอกเป็นวานะ
ครับ 5 ศอก5วาก็ตีซะว่าสูงสักไม่ถึง2เมตร
นั่นแหละ
ยาวก็สัก10เมตร
ใช่
เหมือนกับเป็นฉากกั้นในวัง
ใช่ก็เป็นฉากกั้นอันหนึ่งซึ่ง
ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ
ไม่ได้ใหญ่ครับก็รัชกาลที่ 5 ท่านก็ให้กรมหมื่นทิวากรไปตีราคาว่าจะต้องใช้หอยเท่าไหร่
ครับผม
แรงงานเท่าไหร่แล้วก็เงินเท่าไหร่ในการที่จะสร้างพระฉากอันนี้
ครับ
ก็ปรากฏว่าใช้เวลา3 ปี ใช้คน40 คนใช้มุกเกือบหมื่นตัว
คือจะสร้างฉากแค่นี้ต้องใช้เวลาตั้ง3ปี
ใช่ แล้วใช้เงินประมาณสัก 5,000 ช่างเนี้ย 5,000 ช่างถ้าเปรียบเทียบสมัยปัจจุบันก็หลายหลายแสนใช่ไหมครับ
400,000 บาทในสมัยนั้น 1 บาทเนี่ยยังมีค่ามหาศาลเลยถ้าสมัยนี้สงสัยผมว่าต้องเป็น10
ใช่ครับ
ล้านนะ
ก็
ชิ้นนี้
จึงนำมาสู่ถ้อยคำที่ว่าแพงนักก็ไม่ต้องทำ
แพงนะก็ไม่ต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอุทาหรณ์เซลล์นะครับถ้าใบเสนอราคาแพงก็ไม่เซ็นนะครับแพงนักก็ไม่ต้องทำได้ยินไหมฮะ ถ้าใบเสนอราคามาแพงจนเกินไปแพงนักก็ไม่ต้องทำอันนี้ก็เสนอมาในราคาที่พอดีพอดีกับคนสร้างแต่ไม่พอดีกับคนจ่ายไฮไลท์ไว้เลยครับ นอกเหนือจากเรื่องของ เครื่องถ้วยหรือว่าเศษหอยมุกแล้วก็ฐานอาคารต่างๆแล้วเรายังเจอโบราณวัตถุอีกมากมายเลยใช่ไหมครับพี่การระหว่างที่เราขุดค้นพื้นที่ตรงนี้
ใช่ครับใช่ ก็มีหลากหลายชนิดเนาะที่เจออย่างเช่นโครงกระดูกสัตว์ที่เป็นตัวซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นโครงสัตว์ที่ถูกฝังปรากฏว่าเป็นวัวมันก็อาจจะเป็นวัวที่นำมาใช้ในการขนสิ่งของลักษณะของวัวเทียมเกวียน
ครับ อ้าวไม่ใช่คนงานเขาเชื่อทำก้อยเหรอฮะ
นั่นแหละตอนแรกเราสันนิษฐานว่าสมัยนั้นเขาน่าจะกินกันหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะแล้วก็ทำไมถึงเป็นวัวทั้งตัว
อ๋อ
ที่ฝังอยู่ ถ้าเกิดเอามากินกันเนี่ยมันน่าจะเป็นลักษณะของการแยก
อ๋อมันน่าจะต้องมีการชำแหละชิ้นส่วนไปแล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็ยังเจอเกือกม้าด้วย
ใช่อันนี้ก็สอดคล้องกับเจ้านายที่ท่านเป็นทหารม้าก็คือกรมหลวงอดิศรอุดมเดชแปลงขนม้าก็เจอ
ครับผม ครับผม
แต่เราไม่ได้เอามาจัดแสดงนะครับเครื่องมือเครื่องใช้ในครัวเรือนรวมถึงพวกสินค้านำเข้าซึ่งเป็นขวดหมึกบ้างขวดน้ำหอมบ้าง
อ๋อ ครับ ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นของจริงไหมครับ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นของจริงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เจอเยอะๆเลยเราไม่ได้มาจัดแสดงก็อยู่ที่ห้องคลังของเรา
ครับผม ครับ ครับผม
อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆว่าเนี่ยมีลักษณะแบบนี้
เป็นตัวอย่างอ๋อ ครับ
ผนังตรงนี้เราก็จำลองคล้ายๆชั้นวัฒนธรรมของ
ครับ
โบราณคดีใช่ไหมครับเมื่อกี้เราพูดถึงชั้นประวัติศาสตร์ของอยุธยาเราก็
ครับ ครับ
จำลองแทนด้วยการใช้ภาชนะดินเผา
ครับผม
ยุคเก่าหน่อยชั้นถัดขึ้นมาก็จะเป็นหอย
อ๋อ
ไอหอยที่เราพูดถึงว่าหอยมุกนั่นแหละครับก็คือลักษณะของชั้นที่อยู่ทับถมขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง
หอยมุก ครับผม อ๋อ
แล้วก็จะเป็นเกือกม้า
เกือกม้า
ก็จะเป็นชั้นร่วมสมัยกัน
เพราะเกือกม้านี่จะเริ่มเป็นสักรัชกาลที่5ละ
ใช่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 แล้วก็จะเป็นอีกชั้นสูงชั้นบนสุด
ครับผม ครับ
ก็จะเป็นเหรียญ ซึ่งเป็นตัวแทนของกระทรวงพาณิชย์
ถ้าเกิดว่าใครที่นั่งรถไฟฟ้ามาสถานีสนามไชยเดินขึ้นทางออกที่ 1 เตรียมจะไปมิวเซียมสยามได้เห็นมิวเซียมใต้ดินก่อนมันก็เหมือนกับเป็นบทนำหรือว่าเป็น
ใช่ครับ
introduction ที่จะทำให้เราไปเที่ยวมิวเซียมสยามด้านบนได้สนุกมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ก็จะทำความรู้จักมิวเซียมสยามมีหน้าที่อะไร
ครับ
มีปรัชญาในการทำงานอย่างไรแล้วก็มีหน้าที่ของมิวเซียมสยามทำอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการเกริ่นนำก่อนที่จะไปเจอตัว
ครับผม
มิวเซียมสยามข้างบน
ครับ ต้องบอกว่าวันนี้เต็มอิ่มมากๆเลยนะครับกับมิวเซียมใต้ดินที่สถานีสนามไชยนะครับแน่นอนครับใครที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้านะครับมาลงสถานีสนามไชยจะไปมิวเซียมสยามจะไปวัดโพไปวัดราชบพิตรหรือว่าสถานที่อื่นๆใกล้เคียงบริเวณนี้อย่าลืมนะครับออกทางออกที่ 1 แวะมาชมมิวเซียมใต้ดินกันได้นะครับและวันนี้นะครับ Koon O'Clock ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่การที่สละเวลามาให้ความรู้กับเรานะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับผมกับพี่การก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน
ครับครับยินดี
Koon O'Clock EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม Koon O'Clock EP หน้าเดินทางกันไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับไปเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งที่นี่มีนิทรรศการจัดแสดงโบราณวัตถุที่ได้จากการขุดค้นสำรวจทางโบราณคดีที่ปราสาทหินพนมรุ้งรวมถึงไปชมทัศนียภาพสวยๆในช่วงปลายฝนของปราสาทหินพนมรุ้งกันติดตามกันได้ใน Koon O'Clock EP หน้าครับ ตรงมิวเซียมใต้ดินเนี่ยมันมีคนโยนเหรียญลงไปเยอะมากคือคนเป็นอะไรพอเวลาเห็นอะไรดูเป็นโบราณสถานหน่อยคือไม่ได้สนใจว่าเป็นของจริงหรือของจำลองนะก็จะโยนเหรียญลงไปหรือว่าเป็นของวางหมายเลข1 2 3 4 5คือ
ออกเรื่องความรักออกเรื่องความรัก
คิดว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าพี่การบอกไปแล้วว่าอันนี้เป็นของจำลองครับผม
ขอลงไปเอาตังค์ก่อนได้ไหมคะ ขอคืนได้ไหมคะ อ๋อ
อันนี้คืออะไรฮะจุติเอาขึ้นมาจากดินเหรอฮะ
ไปเอาคืนมาเมื่อกี้ เขาบอกว่าของจำลอง
เอามาดูขอตรวจก่อนที่เอาขึ้นมานะครับประกอบไปด้วยเหรียญ5เหรียญ5เหรียญ5 26 บาทตอนโยนลงไปผมเห็นคุณโยนลงไปแค่2 บาทคุณเอาขึ้นมา26 บาทแล้วอุตส่าห์ไปเก็บเหรียญเขาขึ้นมาไม่เก็บปอกปากกาอันนั้นขึ้นมาด้วย
โอ้แล้วใครเอาลงไปเขียนในข้างล่างนั้นน่ะ
เป็นช่างที่เขียนมุกข้างหลัง ทีมงานที่เขียนแบบนี้แหละครับพอเขาไม่เซ็นใบเสนอราคาปุ๊บก็โยนปากกาทิ้งโยนปากกาทิ้งเลยครับผม <laughs> สิ่งที่ผมเจอนอกจากเหรียญนอกจากปอกปากกาคือฝายาดมตราโป๊ยเซียนซึ่งผมไม่เข้าใจแล้วคุณก็บ่นกันว่าฝาหายมันเป็นเพราะว่าคุณใช้แล้วคุณก็โยนฝาทิ้งขว้างไงอย่าทิ้งขยะลงไปในสถานที่สาธารณะนะฮะเรื่องนี้เรารณรงค์กันมาช้านานแล้วนะฝายาดมโป๊ยเซียนนี้เป็นของใครนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชมรายการ Koon O'Clock ช่วยมาเก็บให้ด้วยนะฮะ